วันนี้เราก็มาถึงคิวของ 7900 GRE เอาจริง ๆ แล้ววันนี้ผมจะ test เพื่อให้มันปิดซีรีส์นี้ วันนี้คือตัวปิดสมบูรณ์ โอเค มา 34,000 ดังนั้นเนี่ย CPU วันนี้จะเป็นตัวเดิมมันคือ 5,600 6 core 12 thread การ์ดจอฮะ AMD Radeon RX 7900 GRE RAM เนี่ย 16 GB 256 บิต GB เนี่ยมีโปรโมชั่นใหม่วันนี้ฮะท่านผู้ชมฮะลดเหลือกระป๋องละ 21 บาทครับ ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมเดือนนึงเลยนะ ใครอยากกิน GB เนี่ย ใครอยากดีดเนี่ย ขอให้กิน GB นั่นเองอ่ะกิน GB ดีดทุกลายนั่นเองครับท่านผู้ชมครับแม่ดังนั้นเกมแรกครับ Call of Duty คือเครื่องนี้ถ้าระดับ 34 เนี่ย 34,000 เนี่ย มันควรที่จะเป็น 4K 2K ได้แล้วเซตตรงนี้เป็น 4K Extreme FSR 3.0 ที่ Balance Frame Gen เป็น On 4K ตรงนี้กดไปแถวๆ 4K 180 เฟรม เกินไป จะไปหา 4K 180 เฮิร์ตซ์จากไหนอ่ะ นี่คือ 4K 180 เฟรมครับ 2K จะขนาดไหนวะ แม่งแรงชิบหอย 288 เฟรม นี่คือ 2K นะย้ำอีกรอบนึงนี่คือ 2K นะท่านผู้ชมครับ นี่คือ 2K นะ โอ้ย แรงชิบหอย โอ้โห frame rate 300 เกือบ 300 270 เฟรม บ้าจัด นี่คือ 2K Forza Horizon 5 ครับ จะเป็นยังไงครับ นี่คือ 4K Extreme เห็นปะแดงแรงพอคือ frame gen ก็คงไม่ต้องการแล้ว เพราะมันแรงขนาดนี้ frame rate ขนาด100บวกบวก110บวกบวกตรงนี้นะครับ โอเคไหม100บวกบวก101เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม The Last of Us 4K FSR 3 balance ก่อน เปิด frame gen เป็น on Ultra 4K ปรับสุดมาดูดิคิวการ์ดจออย่างเย็นเลย 55 องศา เห็นปะ100 เฟรม จบ ถ้า 2K อ่ะ ผมเปิด FSR 3 Native AA อันเนี้ยเฟรม drop แต่ภาพสวยขึ้น เนี่ยครับ 2K สบายๆ 125 อันนี้เล่นได้เลยนะ เล่นจนจบ เล่นจนน็อกได้เลยนะ เห็นปะ CPU 75 frame rate ประมาณ 108 เฟรม 114 เฟรมที่ 2K แบบนี้เหมาะสมครับ ต่อไปครับ Helldivers 2 นั่นเองครับ ตรงนี้เป็น 2K พลังดิบนะเว้ย 2K พลังดิบ Ultra เป็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่เปิดไอ้ render อะไรเลยนะนะคิวเนาะ ไม่ต้องเปิดหรอกครับ ไม่ต้องเปิดหรอกครับไอ้ render scale อ่ะเป็นพลังดิบแม่งเลย เห็นปะดูดิ 70 กว่าเฟรมแมลงอยู่ไหนวะ อยากยิงแมลงวะ ดูดิ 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 ชิวปะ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 แป๊บนึงนะ 78 เฟรม 80 เฟรมครับ อ่ะ ต่อไป Valorant ครับ ถ้าเป็น 4K ครับ 4K ก็ มันเหมือนทุกเกมโอ้โห 4K แม่ง 300 กลางเว้ยคิว ดูดิ แรงนะ เครื่องระดับเนี้ย 4K 400 เนี่ย แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรง นี่คือ Valo 4K ครับ 400 กว่าเฟรมครับ ในงบที่ 34,000 มันจับต้องได้นะอย่างเงี้ยนะไม่ตายตลอดเลย ดูดิกูวางเป้าดีกูวางเป้าอย่างดีอ่ะ อ่ะ ต่อไปไฟเมืองแฟนครับ อันนี้เป็น 4K on X2 ครับ X2 very high very high โอ้ very high หมดเลย 4K งั้นเหรอ โอ้ย อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยู่ อุ้ย 4K ภาพเป็นโคตรสวยอะ ดูดิคิว 4K นะ คนเยอะๆนี่ก็ เฮ้ย คิว แบบนี้ Full HD 2K ไม่ต้อง test ละมั้ง ไม่ test นะ มันจะมีคนเล่นที่ 4K จริงเหรอ FiveM อ่ะ มันจะมีเหรอวะ ถ้าที่ผมรู้จักผมยังไม่มีเลย Red Dead ครับ Red Dead 4K Texture Ultra ที่เหลือเป็น High D FSR 2 เป็น Balance ที่จริงแล้วว่าผมไม่ต้อง test ได้ซ้ำไปสเปคเนี้ย แต่ก็ test ให้ดูไงนึกออกว่าอันเนี้ยร้อยเท่าไหร่ครับ เนี่ย ชิลนะ 115 116 เฟรม อ่ะ Forbidden West ครับ 4K FSR 2.2 ที่ balance ไม่มี frame gen นะครับ Preset นี่เป็น very high นะ โอ้ย 4K Forbidden West คือ frame rate อาจจะไม่กระฉูด เพราะว่ามันไม่รองรับ FSR 3 แต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมมองว่าเล่นได้ที่ 4K อันนี้เล่นได้เลยครับ เล่นได้เลยฮะ76 เฟรม 77 เฟรมครับ ถ้าเป็น 2K อ่ะ ถ้า 2K FSR Balance ก็จะได้มา 100 เฟรมนะครับ 100 เฟรม เห็นปะ100 เฟรมรังสิตมีครับ Cyberpunk 2077 เนี่ย เพื่อเป็น 2K กราฟิกเป็น FSR 2.1 ที่ balance นะครับ ปิด ray อย่าไปยุ่งกับ ray และปรับสุดทุกดอก อันนี้คือสุดหมดเลยนะครับ 2K เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ 2K จะอยู่ในมุมที่100กว่าเช่นเดียวกันนะครับ เห็นปะ 2K ก็ 80-90 เฟรมครับ 90 เฟรมประมาณ แต่ว่าผมรู้สึกว่า CPU น่าจะเล็กๆนิดนึง CPU น่าจะไม่ค่อยไหว ต่อมา Spider-Man Miles Morales ครับ 4K Very High ไม่ยุ่งกับ Ray Tracing ครับ แบบนี้ก็เล่นได้ปะวะ ดูดิ Spider-Man Miles Morales ปิด ray นะ100กว่าเฟรม แบบเนี้ยเรียกว่าเล่นได้นะ 120 เฟรมตรงนี้ อีกสักเกมไหม Power โห 4K ปรับสุดว่ะ เปิด DL ไม่ได้นะทำใจนะ แต่ก็เล่นได้ครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 70-80 เฟรม อันนี้คือ 4K พลังดิบนั่นเอง เห็นปะ80 เฟรม 70 80 เฟรมครับ ดังนั้นเนี่ย CPU วันนี้จะเป็นตัวเดิมมันคือ 5,600 6 core 12 thread รองรับ PCIe 4.0 แล้วก็ Cache 32 เมก วันนี้การ์ดจอฮะ AMD Radeon RX 7900 GRE RAM เนี่ย 16 GB 256 บิต แล้วก็ที่เหลือก็คงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด ASUS Prime A520MK ก็คือใส่ได้หมด Storage อันนี้ผมวางไว้ 256 อันเนี้ยก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมภายหลังได้ถ้าอยากอัปเกรด RAM ก็จะเป็นแบบพื้นฐานเหมือนเดิมนะ 16 GB DDR4 16 GB DDR4 bus 3,200 MHz ตรงนี้เพราะว่าสภาผมเผื่อให้เยอะพอสมควรตรงนี้ MSP ตัว Hydro Pro 800 วัตต์ 80 plus bronze นะครับ 800 วัตต์ 80 plus bronze นี่คือเคสที่เป็น iHAVECPU 415M 415M CPU Z ครับ 5,600 Vermeer 6 Core 12 Thread 4.4 GHz Turbo แล้วก็เมนบอร์ดครับเป็น ASUS Prime A520MK Memory 16 GB DDR4 bus 3,200 MHz RAM เป็น Kingston Chip Hynix ครับ กราฟิกเป็นนี่ครับ RX 7900 GRE PPT 244 วัตต์ครับ RAM 16 GB DDR6 จาก Samsung ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ แล้วทำไมผมต้อง test สเปคเยอะขนาดนี้ ก็ผมไม่รู้ไงว่าทุกคนชอบอะไร ผมไม่รู้ว่าทุกคนมีงบเท่าไหร่ ผมก็เลย test ไปทุกงบ ลองดูฮะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ดูผมแล้วซื้อผมด้วย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ